อยู่อันนึงเหมือนกันเก็บไว้ในรถเนี่ยเก็บไว้เป็นปีแล้วไม่ได้เช็คถ่านเลยเหมือนกัน แล้วก็มันจะมี key ขาของมันเป็นพลาสติก อันหนึ่งเวลาทำงานเนี่ยในระบบ ไอ ซี เอส เนี่ยหรือ รู้จักไหม Incident Command System เนี่ย คนที่เป็น leader เนี่ยจะต้องถือ key เก็บไว้ ในการทำงาน ไอ ซี เอส เนี่ยของการเข้าทำงาน ระดับในอาคารเนี่ยจะต้องมีคนควบคุมถือ key สวิตช์ของ part alarm เนี่ยไว้นะครับแล้วการทำงานเนี่ยจะต้องจดบันทึกนะครับคุณจะเห็นได้ว่าเวลาใต้สามเก้าเวลาไปซ้อมแผนกันเนี่ยเราจะมีเอกสารที่จดรายละเอียดจดบันทึกเพราะว่า บี เอ เนี่ย สามสิบนาที
แล้วอ้วนมากเลยอะแล้วอ้วนอะ
ใหญ่ๆหน่อยก็สี่สิบห้านาทีเพราะฉะนั้นไม่ได้ปล่อยมันไปครึ่งวันใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีคนจับเวลา คนตรวจสอบ แล้วก็มีทีม standby นะครับเพื่อที่จะทำไมรู้ไหม ทีม standby ก็เก็บเอาไว้ลากมันแหละ เป็นหัวใจหลักใหญ่ของทีมนะครับ เนาะทีม standby ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาไว้เป็นทีม เป็นทีมหลักในทีมฉุกเฉินที่จะต้องเข้าไปค้นหานะทีม standby มีไว้ช่วยเหลือพวกเรากันเองนะครับเพราะการทำงานแล้ว เกิดความสูญเสียไม่ได้นะโอเค เราจะพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ย
นั่นนี่พี่
ก็ตอนนี้เครื่องเรามีปัญหา
อะไร เนี่ยอุตส่าห์จัดตู้ไว้เต็มที่เลยตัวเล็ก ชุดดับเพลิงเองมีไหมเนี่ย
อ้าว นี่ครับ
เนี่ยนะ เนี่ยนะชุดดับเพลิงเอง
เออรองเท้าโคตรน่ารักเลย
ถ้าจะบอกให้เนี่ยมันคือเชื้อเพลิงเลยล่ะ อืมเองใส่ชุดอย่างเงี้ยเข้าไปรับรองมันติดเนื้อเองเต็มหมดเลย เวลาลอกเองต้องเอาแอลกอฮอล์ หยอดแล้วลอกน้ำเกลือลอก
โอ้ยอย่า โคตรทรมานเลยอะ
ไปตัดร้านจวบเลย
อืม
โดนทีอะหืม
บอกแม่
ชุด
เวลามันเร่งอ่ะเร่งเลย
ไปตัดร้านจวบ
เมื่อกี้พวกเราจับทริคกันได้ไหมที่ครูเอ็กซ์บอกว่าทำไมฮูดมันต้องทำแค่สองชั้น
บางคนแม่งเร่งเครื่อง
อ่ะ
ทำไมชุดดับเพลิงเราอะ
หัวหัวหัว
ทำไมชุดดับเพลิงเราเนี่ยต้องทำแค่สามชั้น เพราะอะไรรู้ไหม
ใส่ไฟเปล่า ใส่ไฟได้เปล่าเพิ่มไฟเปล่า
ฮะ
โอ้โห
จำไว้เลยนะนอแม็ก ฟูโก อ่า อะไรวะ อะไรวะชุด พี ดี ไอ ชุดนอแม็ก ชุดอะไรต่างๆเนี่ย โดยหลักใหญ่ตามมาตรฐานเขาทำมาให้สามารถทนความร้อนได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ที่
ระวังโดนกล้อง
อุณหภูมิ สิบสอง วินาที เท่านั้น นะครับที่เขาทำมาให้มันทนได้เท่านั้นอ่ะเพราะว่า ถ้าชุดมันทนมากๆอ่ะเราอ่ะจะกลายเป็นข้าวหลาม เข้าใจคำว่าข้าวหลามไหม เออกระบอกยังไม่ไหม้เลยข้าวเหนียวข้างในสุกแล้ว นะเพราะฉะนั้นเขาทำชุดให้มันทนได้เท่านั้นคือถ้าเราทนได้ ชุดก็ทนได้แต่ถ้าเราทนไม่ไหว
เบาน้ำ
ชุดต้องทนไม่ไหวด้วยเพราะถ้าชุดทนไหว เราก็คิดว่ามันทนไหว
เบาน้ำหน่อยเบาน้ำหน่อย
เราก็จะกลายเป็นเต่า กลายเป็นข้าวหลาม นะครับ เออ นะเห็นหลายๆคน
โอเคโอเคโอเค
พยายามหาชุดอลูมิเนียมมาใส่ชุดอลูมิเนียมเขาใช้กันหน้าเตาหลอม